สวัสดีค่ะ พบกับช่อง หมูอ้วนชวนหิว Channel มื้อนี้พามากินซูชิจ้ะ นี่ ซูชิคำละห้าบาทที่ตลาดคลองถม มากินเบิ่งค่ะว่าสิแซ่บแบบใด สิแซ่บจั่งใด จ้า ไปแซ่บไปนัวกับหมูอ้วนกันเลยค่ะ เสียงโต๊ะก็สิดังแน่จักหน่อยนะคะ กุ๊กกุ๊กกักกัก โต๊ะบ่ทันได้ซ่อมเนาะค่ะเนาะ ไปเลย วันนี้ขออนุญาตใส่ตะเกียบนะคะ ผมกะสิประมาณนี้เนาะ กะอาจสิเกะกะแน่จักหน่อยกะทนเบิ่งเด้ออย่าว่ากัน เอามีนี่โชยุกับ เขาเอิ้นว่าโชยุติ อันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะ แล้วก็วาซาบิเนาะ แซ่บขึ้นดังกันแน่นอน ในประเดิมคำแรกเลย แซลมอน โอ้ย ตกตกตก คำนี้จับถ่ายรูปดู โอ้ย เอาไหม เอาคำใหม่ แซลมอนไว้สุดท้ายเนาะ เลย อืม วาซาบิ <laughs> เขาบ่มีหัวไอ้อิหยังนะ หัวไชเท้าบ่ ได้มีอิหยังนะ บัวหิมะ หวานดีพี่น้องสีบ่งามแน่จักหน่อย คือโกโก้เนี่ย อืม แซลมอนค่อยออกแล้วพี่น้องเอ้ย ไว้เป็นคำเลยจ้า ไม่มักแต่เข้ากันบ่บุ อืม วาซาบิเริ่มมาแล้ว หวานดีดีพี่น้อง บัวหิมะ อืม กุ้งตก อืม ห้าบาทคำบักใหญ่เลย อืม แซ่บพี่น้อง คำบักใหญ่อีหลีแหมห้าบาท บ่ได้เว้าโพด เจ้านี่ใหญ่กว่าหมู่อีหลี คลองถมวันจันทร์ กินกับบัวหิมะแซ่บเสย ไข่หวาน วีอ่ะไข่หวานตก เอาไหมขออนุญาตวาง ผมเกะกะก็อย่าว่ากันเด้อ คำใหญ่จนล้นปาก ปกติมีหลายหน้ากว่านี้เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเอาลงเทื่อละหน่อยหน้า ก็เลยได้หน้าที่ส่ำกันแหน่ แต่ก็ใหญ่เนาะ ข้าวเช้าข้าวสวยข้าวแลงใส่กัน กินมื้อละคาบก็อ้วนพี่น้อง กินคาบ <laughs> กินยามค่ำ คำใหญ่ซั่วสิยำเบิด ห้าบาทก็โพดก็โพดแหม เราได้กำไรหรือเปล่า เป็นสีอิ่มๆล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวคำใหญ่หลาย ปรากฏว่าวาซาบิเจ้านี่บ่บ่บ่เดือดคือซุเจ้า เจ้ามีเจ้าหนึ่งอะซื้อมากินโอ้ยขึ้นดังบักคัก วาซาบิสองห่อยังบ่ขึ้นดังเลย แซ่บแฮงพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ อ่า สิขอจบการรีวิวการกินซูชิคำละห้าบาทที่ตลาดคลองถมเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อ มื้อนี้ก็ขอสิขอตัวลาไปก่อนเนาะ อ่า จบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องหมูอ้วนชวนหิว Channel นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของหมูอ้วนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ